เออนั่นแหละ
คนลุกกันเยอะ พี่ลืมของอะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อนแป๊บนึงนะ ข้างหลังอะ
กุญแจอะไรโอ้ ไปทำอะไรมา
ทำอะไร
เนี่ย
อะไรหรอ เมื่อกี้ ตอนมุกหลับ พี่ออกไปส่งน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วทำไมต้องทำขนาดนั้น
มันพลาดไปแล้วอ่ะ
โห พลาดตรงที่ว่า ลบไม่ทันได้ลบตอนมาเจอมุกเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาคุยกันละ
เฮ้ยมุก สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้ครับอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับผมทุกคนวันนี้ครับผมจะแกล้งแบบว่าโคตรเสี่ยงตายเลยตอนเนี้ยมุกอยู่ข้างในมุกหลับผมจะแกล้งแบบว่าไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วแบบมีรอยจูบที่คอที่แก้มอะไรมาอย่างเงี้ยแบบผมไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเออแล้วก็แอบตั้งกล้องไว้รถเดี๋ยวรอดูว่ายังไงเดี๋ยวผมให้ดูว่ามุกหลับจริง คือแบบแม่งหลับอ่ะ หลับ โอเคทุกคน เราอะต้องไปหาวิธีตั้งกล้องในรถก่อนแล้วก็หาลิปสติกมาเองก็ต้องเป็นคนจูบพี่บ่อย
โอ้โห
มันต้องจูบ
ต้องข้าว
ตอนนี้ว่าจะให้ดีไม่ดีไม่ไม่อยู่ไง เราต้องแบบทาระบาดก็จูบอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอเคไปหาคนจูบกันได้ปะ ไปกล้องก่อนกล้องไปกล้องก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาลิปสติกเดี๋ยวใช้ของมุกก็ได้เนาะตอนนี้ให้บิ๊กมาช่วย
วิ
อ่าทุกคน อันนี้ผมจะใช้แอบถ่ายในรถเพื่อความเนียนครับผมจะให้ให้น้องจูบผมเลย ห้ามคิดอะไรกับพี่เลย <laughs> อยากอยากโอเคหาลิปก่อนใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมขอคนละหนึ่งไลค์ครับถ้าอยากให้ผมแกล้งแฟนอีกนะ
เอากี่ร้อยเนี่ย
สักสองร้อยไปแกล้งแบบคออะไรเงี้ยแล้วทำเป็นแบบว่าเอ้ยลอยไปทางไหนอะ
ไอ้บิ๊กเคยจูบเคยจูบผู้ชายไหม
อืม
ผมก็ไม่เคยโดนผู้ชายจูบเหมือนกัน
ไม่เคยจูบผู้ชายเหมือนกันหรอก
เอายังพี่
เออ
เอาตรงไหนเอาตรงคอเอาตรงคอ
เอ้ยเดี๋ยวเราโชว์โชว์ความสวยก่อนนะโชว์ความสวยหน่อย
เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิดไอ้โง่ เธอทำกูง่อยแล้วเธอเธอแต่กูคิดผิดไอ้ควาย
งั้นก็ลุยเลยดีกว่าเนาะ อ่ะหนูจูบเฮียหน่อยสิ
ได้ค่ะ โอ้ยงงเลย
ไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กใกล้ดิบิ๊กครับ
แดงไง
โหแดงดิ
มาหมดอ่ะน้ำลงน้ำลาย
อีกทีหนึงอีกทีหนึงอีก
เอาตรงไหนอ่ะ
นั่นไง เอาเดี๋ยวดิ มาคนลุกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใต้คอเอาใต้ เออนั่นแหละ
คนลุกกันเยอะ ทุกคนผมโดนผู้ชายโอเคทุกคน คลิปนี้ผมสองคนแม่งทำเพื่อคนดูเลยนะเว้ยพวกผมทุกคนเนี่ยทำเพื่อคนดูเลยจริงแล้วก็แบบเป็นการแกล้งที่เสี่ยงตายเข้าใจว่ามันมีคลิปเว้ยแต่ว่าในเหตุการณ์จริงอะผมอาจจะหัวแตกก็ได้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบตั้งกล้องดีกว่าเดี๋ยวมุกตื่นนะไป
Later.
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่ออกมาข้างนอกนะเนี่ยกำลังกลับ เห็นหนูหลับก็เลยไม่ได้บอก
ไปไหนอะ
หาออกมาธุระข้างนอกเนี่ยตอนนี้กลับแล้วกำลังจะถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาหนูไปส่งคอนโดกำลังจะถึงบ้านทีมแล้ว เห็นหนูหลับไงเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้บอกขอโทษนะ
ไปนานยังเนี่ย
ออกมาประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้กลับแล้วเนี่ยกำลังเข้าหมู่บ้านแล้วก็เลยโทรหาหนูก่อนให้หนูตื่นแล้วก็เดี๋ยวไปส่งหนูที่คอนโด
ยังไม่ตื่นเลย
ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยจะถึงข้างบ้านแล้ว
ขอนอนต่อก่อน
ออกออกมาได้ปะ
ขอนอนต่อก่อนได้ไหม
กลับเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวมีธุระต่ออีกไง
ธุระอะไร
ถึงบ้านแล้วเนี่ยพี่จอดรถรอด้านข้างนะ
อืม
โอเคปะ
แล้วไหนบอกว่าตอนเย็นจะมีอะไรจะไปกินข้าวกับใคร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบก็ได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปธุระกันก่อนตอนนี้พี่จอดรถอยู่ด้านข้างละ
ไปธุระอะไรอะ
ฮะ
ไปธุระอะไร
ไปซื้อของมาถ่ายคลิปไง
ของอะไรไม่เห็นบอกเลย
มาถึงเนี่ยเนี่ยจะพาหนูไปเนี่ยไปพาหนูไปซื้อของด้วยแล้วก็ไปหาซื้ออะไรมากินกันด้วยไป
อ๋อ โอเคดู
โอเค
ทำไมไม่เข้ามา
พี่เกียจลงจอดอยู่ด้านข้างแล้วเนี่ยโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค บ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้ผม บอกแล้วผมอยู่ด้านข้างนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมยังไม่ให้เห็นรอยนะครับรอยอยู่ด้านขวา มาแล้ว
ล็อกทำไม
มันรถมันล็อกเอง
เราไม่ตื่นเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ต้องปลุกหนูด้วย
นอนตั้งนานแล้วเมื่อกี้เห็นนอนตั้งนานแล้ว
ไม่ง่วงอะ
หิวปะ กินอะไรดีอ่ะก็เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินเนาะแล้วก็ค่อยกลับมา มุกหลับไปตั้งนาน มุกหลับไปตั้งนาน
ง่วงขอนอนต่อ
ไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อของอ่ะคิดคิดช่วยคิดก่อนเร็ว ช่วยคิดก่อน
ก็พี่ก็คิดสิ
กิน กินอะไรดีวะ เอ่อ ก็ค่อยไปดูแล้วกันเนาะว่ามีอะไรเนาะ
อืม มาดีเร็ว
โอเคโอเค
หิวข้าวแล้ว แล้วเก็บของมาหมดยัง
หืม
เก็บของมาหมดยัง
เก็บของไหนที่บ้านทีมเหรอ
ใช่
ยัง
เพราะว่าจะมาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วไม่ชวนน้องเนื้อไปกินนะพวกบอยพวกอะไรชวนมา
ก็เดี๋ยวเราซื้อเข้ามาไงเราซื้อเข้ามาแบ่งเขาก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้เลี้ยงทั้งบ้านเลย
อืม
มีเงินอยู่ห้าสิบบาท
อืมจริงเหรอ แล้วทำไมไม่ให้หนูไปด้วยออกไปไหนไม่ยอมไม่บอกน้อง
ฮะ
ออกเดี๋ยวนี้ออกไปไหนไม่บอกน้องนะ
ก็จะบอกอยู่แต่ว่าหนูหลับหลับแบบอ้าปากหวอเลยอ่ะก็เลยบอกเออ
น่าเกลียด นิสัย
อันหนึ่งแต่พี่ อะไรวะเดี๋ยวนะ เหมือนพี่จะลืมของอะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เห็นอันนี้ปะ
อะไรอ่ะ
กุญแจ สีเหลืองๆอะ ข้างหลังอะ
กุญแจอะไรโอ้ ไปทำอะไรมาหยีเนี่ย
ทำอะไร อะไรหรอ
รอยลิปเต็มคอเลย
ดิบอะไร
<laughs> เล่นอะไรกับใครมา ไปเล่นอะไรกับใครมา
ฮะ
ไปเล่นอะไรกับใครมา
เล่นอะไรงง
เนี่ยรอยลิปเต็มหน้าเลย เยอะมากสามสี่สามสี่อัน
อุ้ย
ไปเล่นอะไรกับใครมา
เล่นอะไร ยังไม่เล่นอะไรเลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เฮ้ยมาไงวะ
คิดดีๆรอยแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยรอยจูบเหรอหรือรอยอะไรวะน่ะ เป็นรอยวงกลมๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่จูบหรอกใครจะไปจูบอะไรอยู่คนเดียว
แล้วใครไปทำอะไรมันมันคืออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ อี สีแดงๆอ่ะคืออะไรวะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ทำอะไรมาเพื่อน อาทิชชู่เช็ดออกเร็ว ไปเล่นอะไรมา
ยังไม่เล่นอะไรเลยก็ ไม่ได้เล่นอะไร
อืมเพชรไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ
มีได้ไงอ่ะงง
ใช่คอคือสามสี่จุดเนี่ย เดี๋ยวดิเช็ดออกน่าเกลียด แล้วไม่ดูให้ดีไม่ส่องกระจกบ้างเลยไงคะ
อืม
ไปเล่นอะไรกับใครมาอ่ะถามจริง
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
เพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้อะไร เอาดี
ไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามาได้ไงเนี่ยงงเลยเนี่ย
ๆเล่นอะไรมาได้เลย
เล่นอะไร
เดี๋ยวนี้มีอะไรปิดบัง
ไม่ได้ปิดบัง
ปิดบังน้อง
ไม่ได้ปิดบัง เป็นอะไรเนี่ยดูหน้าตาเป็นอะไร อ่ะ เป็นอะไรครับ
เปล่า ทำไมต้องมีอะไรปิดบังทำไมถามตรงๆไม่ยอมตอบ ออกไปไหนก็ไม่ยอมบอก
จะให้พูดตรงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ ตอนมุกหลับ พี่ออกไปส่งน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ใคร แม่บ้าน
ไม่ใช่ เป็น รุ่นน้องที่รู้จัก เนี่ยแหละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรอยแดงๆที่คอ
เป็น เอฟ ซี
ที่ไหนเนี่ย
เขา ล้มแล้วมาโดนพี่
ล้ม
ล้มแล้วปากมาโดน
ปาก
ไม่ได้ตั้งใจ
ปากไปโดนคอเนี่ยนะ โห แรงเวอร์ ปากล้มยังไงวะโดนคอ
ก็สะดุดล้มแล้วก็มาโดนอ่ะมัน
โห
แต่ว่าไม่ได้ดูไงก็เลย <coughs> ก็เลยลืมเช็ดออก ที่ไม่รู้ว่ามันติด
ใครจะไปเชื่อ แล้วไปรับไปส่งเขาทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ฮะ
ทำไมไม่ให้มุกไปด้วย
ก็หนูหลับไงก็เลย ริ
ทำไมไม่ปลุก
ไม่อยากรบกวนเห็นหนูหลับอยู่ก็เลยให้หนูพักก่อน เป็นไร อุ้ย
ไม่ต้องมายุ่งเลย คนไหนเนี่ยเอารูปมาดูดิ
ไม่มีรูป ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
ไม่อยากจะคุยเรา
เอาคุยกันก่อน งั้นเดี๋ยวไปคุยที่บ้านทีมแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปซื้อของแล้ว โกรธเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
มันก็แค่ล้มแล้วก็มาโดน
ล้มอะไรของพี่ล้มอะไร บ้าเหรอล้มคอล้มนี้เหรอ บ้าใครจะไปเชื่อ
ใช่มันล้มล้มแล้วเออล้มมาเสร็จพี่ก็เลยกอดน้องเขาไว้ ไม่มันล้มมาคือล้มใส่ก็เลยเออประคองน้องเขาไว้แล้วปากเขาก็มาโดนตรงนี้พอดี
โอ้พี่เสือ พี่อย่าแก้ตัวเลย
พี่ขอโทษแล้ว มันมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาล้มมาก็เลยรับเขาไว้
ล้มอะไรสามรอบ
สามรอบเดี๋ยว
มันมีตั้งสามรอย เออ เล่าให้ใครฟังใครเขาจะเชื่อเนี่ยล้ม มาโดนคอเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษนะ ร้องไห้เหรอ ฮะ โอ้ เป็นไรอ่ะ คิดดีๆขอโทษ มันไม่มีอะไร ก็แค่เป็นแค่ เอฟ ซี เอง มันไม่ใช่รอยจูบ
ไม่รอยอะไร
มันน่าจะรอยอะไรไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนลิปสติก
ไม่ใช่ลิปสติกหรอกมั้ง
แล้วมันจะเป็นรอยอะไรอ่ะ
ขอโทษ อย่าร้องนี่มุก อย่าร้อง เขาเป็น เอฟ ซี
เดี๋ยวพูดแตก
พี่ขอโทษ ไม่ร้อง อธิบายได้ พี่อธิบายได้ มุก
อธิบายดิ
ก็เขาเป็นแค่ เอฟ ซี แล้วพี่ก็แค่ไปส่งเขาเฉย
ก็รู้ว่าเป็น เอฟ ซี แต่มันสมควรไหมที่แบบมาจูบคออะไรกันอ่ะมันเกินไปหน่อยไหมอ่ะ มันคงไม่ใช่แล้วพี่เสือ
แต่ว่าน้องเขาไม่ได้คิดอะไร พี่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรหมายถึงยังไงอ่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไร
คืออะไรไม่เข้าใจไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วทำไมต้องแล้วทำไมต้องมาจูบคอกันนะ
มันจำเป็นอ่ะ เอาน้องเขามาคุยไหมล่ะว่าเราไม่ได้แบบเป็นอะไรกันเราไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นก็เป็นแค่พี่น้องจริง
อะไรคือจำเป็นจูบคอกันคือจำเป็น
ๆใช่ แค่ลองจูบดูเฉยๆอย่า
มูรับไม่ได้นะแบบเนี้ย
อย่าโกรธ มันไม่มีอะไรเอาน้องเขามาคุยได้
ไม่คุยอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับน้องเขามันเกี่ยวที่พี่นั่นแหละทำไมพี่ถึงให้เขาจูบคออะไรขนาดนั้นน่ะ
อยู่ๆเขาก็พุ่งเข้ามาดูดเลย
ดูดเลยเหรอ
แค่จูบ
สรุปว่าจูบหรือดูด
จูบ
จูบทำไม โอ้
เราไม่ได้ตั้งใจกัน มุกขอโทษ อย่าร้องมุก อย่าร้อง
ไม่ต้องมาคุยกับโมนะ
มันไม่มีอะไรมุกเขาเป็นแค่ เอฟ ซี คือพี่กับเขาไม่ได้คิดอะไรมันแล้วเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคิดอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องทำขนาดเนี้ย
มันพลาดไปแล้วอ่ะ
โห พลาดตรงที่ว่า ลบไม่ทันได้ลบตอนมาเจอมุกเหรอ
ใช่ครับ
อือหือ ไม่ ไม่ต้องมาคุยกันละ
เฮ้ยมุก มุกมุก
ได้ถ่ายไปเดินไปเดินไป
พี่เสือค่ะ มุกมีคนที่จูบมาอยู่นี่
เอาไปไปเดินไปเดินไปเดิน
น่าเกลียด
นี่คนที่ คนที่อยู่อยู่นี่บอกแล้วไม่มีอะไรบอกแล้วพี่กับน้องไม่สามารถเป็นอะไรได้ มุกร้องไห้เลยอ่ะเออ เชื่อพี่ยังพี่บอกแล้วว่าพี่กับน้องไม่สามารถคิดอะไรเกินเลยกันได้
น่าเกลียดอ่ะ
เอาตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ขอโทษ เข้าสู่รายการเสือชอบแกล้งครับผมทุกคน เอาแล้วมุกไม่สงสัยเหรอทำไมมันเป็นวงกลมขนาดนั้นมันไม่ใช่รอย
ก็สงสัยก็บอกว่ามันไม่เหมือนรอยจูบแต่พี่ก็บอกก็พี่ยอมรับมาว่าเออเป็นรอยจูบอ่ะ
ก็ก็จูบจริงๆ เนี่ยคนจูบพี่
ทำไมจูบเป็นรอยวงกลมเลย
อ้าปากไงมันกะจะกินคอ
นิสัยอะ
แล้วพี่ก็ตั้งกล้องไว้ในรถด้วยสองตัวเลย
โกรธจริงแหละตอนเนี้ย้
โอ อยากเล่นอยากเล่นคนดูขอคอมเมนต์มาเต็มเลย
แกล้งแรงมากอะ
เออกดไหมกดไหม
โกรธ
เอา
โกรธละ
ไม่โกรธ ทำคลิปเฉย
แกล้งแรงเกิน
ทำคลิปเฉยๆผู้ชายจูบ ไม่อันเนี้ยคลิปนี้
พี่ไม่เคยแกล้งมุกเลยนะ
อันเนี้ยคลิปนี้สอนให้รู้ไงว่ามุกรู้สึกไงกับพี่แสดงว่าทุกคนรักผมมากไง
มันเวอ
งั้นเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เรียกอะไร
ของแพง
อะไร
ของกินที่แพงที่สุดอะไรก็ได้สุ่มกินของแพง
ส่วนกินของแพง
อ่ะ
รอบที่แล้วได้กินหมูหัน
เดี๋ยวพาไปกินสุ่มกินของแพงก็ได้
อ่ะโอเค หายโกรธอีกแล้ว
<laughs> เอาของกินมาล่อไง
หายโกรธละ
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าผมเสี่ยงตายมาก นะ
จริงตอนนี้ยังรู้สึกรู้สึกสะเทือนใจอยู่เลยใจอยู่
เชื่อไหมเมื่อกี้เชื่อแล้ว
เชื่อดิมันสะเทือนใจมากเลยอ่ะมันแบบ เศร้าเลยอ่ะอยู่ข้างในใจอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
โอเคโอเคเวลาทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอไปร้องไห้ต่อก่อน
ไม่ร้อง
ร้อง
นี่ผู้สาวโอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเนี่ยเฮ้ย
เห็นหน้าบิ๊กก็คือขำเลยอ่ะปากแบบแดงมากอ่ะแบบไม่ต้องบอกก็รู้เลยอ่ะขำมาก
<laughs> เออ โอเคโอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
อ้าวลืมน้อง
อะไร
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่รัก
<laughs> อ่ะถือกล้องเลย